กรมที่ดินจึงได้มีการนำเอานวัตกรรม เทคโนโลยีโครงข่ายการรังวัดด้วยดาวเทียมแบบจลน์ หรือ RTK GNSS Network มาใช้ในการรังวัดรูปแปลงที่ดิน เพื่อหาค่าพิกัดภูมิศาสตร์ที่มีความละเอียดถูกต้องสูง เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ ก่อให้เกิดความเชื่อมโยงในระดับสากล เกิดการบูรณาการในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญต่อการพัฒนาประเทศ เช่น การผังเมือง การจัดเก็บภาษี การคมนาคมขนส่ง การป้องกันและบรรเทาภัยพิบัติ เป็นต้น ทั้งนี้เนื่องจากการรังวัดทำแผนที่รูปแปลงที่ดินเพื่อออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินที่ผ่านมาไม่มีค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์ของหลักเขตหรือแนวเขตที่ดินที่ละเอียดเพียงพอต่อการระบุตำแหน่งในพื้นที่จึงต้องใช้หลักการระวังชี้แนวเขตของเจ้าของที่ดินและข้างเคียงเป็นเหตุให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับที่ดินตามมาอย่างมากมายโดยเฉพาะข้อพิพาทในเรื่องแนวเขตที่ดินทั้งระหว่างเอกชนกับรัฐและเอกชนด้วยกันดังนั้นการรังวัดด้วย RTK GNSS Network จะช่วยแก้ปัญหาดังกล่าวได้โดยการใช้เทคนิคและวิธีการรังวัดที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล RTK GNSS Network มีหลักการทำงานคือช่างรังวัดหรือผู้ใช้งานของระบบโครงข่ายจะรับสัญญาณดาวเทียมณตำแหน่งที่ต้องการหาค่าพิกัดจากนั้นทำการเชื่อมต่อกับศูนย์ควบคุม Control Center เพื่อทำการประมวลผลข้อมูลดาวเทียมผู้ใช้งานจึงได้ค่าพิกัดของตำแหน่งที่รังวัดอย่างถูกต้องแม่นยำและสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นจึงสามารถลดระยะเวลาในการให้บริการคิวรังวัดแก่ประชาชนจากเฉลี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเหลือเฉลี่ยเพียง ห้าสิบ วันและยังช่วยลดปัญหาข้อพิพาทเกี่ยวกับแนวเขตที่ดิน RTK GNSS Network บริการรังวัดที่ดินยุคใหม่เป็นอีกหนึ่งโครงสร้างพื้นฐานเพื่อการพัฒนาประเทศไทยอย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน